เขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python เพื่อแก้โจทย์ปัญหาแนวอัลกอริทึม คลิปนี้ครับ Pascal's Triangle มันคืออะไรนะครับ ไปดูกันครับ ครับ Pascal's Triangle นะครับ มันก็คือลักษณะการพิมพ์ ภาพออกมาในลักษณะแบบนี้นะ แต่ว่าไม่รวมรูปรังผึ้งอย่างนี้นะครับ โดยตัวเลขในลำดับถัดไปเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เลข1ถ้ามันอยู่ขอบเนี่ยมันก็จะเป็นเลข1อย่างนี้นะครับ อยู่ขอบซ้ายขวาอย่างเงี้ย แต่ตัวเลขครับที่มัน อยู่ในตำแหน่งสีส้มอย่างเงี้ยนะครับ มันมาได้ไง มันมาจากการเอา ตัวเลขในชั้นบนครับ ทางด้าน ถอยไปทางด้านซ้าย1ตำแหน่ง และถัดไปทางด้านขวา1ตำแหน่งมาบวกกันครับนะครับ และ ดูในชั้นนี้นะ ชั้นที่เท่าไหร่นะ1 2 3 4 ในชั้นที่4ก็เหมือนกันครับ ตัวเลขเลข3มาไง เลข3มาจากการเอา เลข1นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขในลำดับ layer บนนะครับ layer บนถอยไป1นะครับ แล้วก็ถัดไป1มาบวกกันครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เลข3เป็นตัวเลขที่อยู่ใน layer บนถอยไป1และ บวกกับตัวเลขใน ชั้นบนครับ ถัดไปทางด้านขวามือ1ตำแหน่งบวกกัน ทำซ้ำๆซ้ำๆกันในลักษณะอย่างนี้เนี่ยครับ วิธีคิดอันนี้คืออัลกอริทึมนะครับ ทีนี้ครับ เรามาดู เขาก็จะให้ตัวอย่างมาหรือเปล่าเขาให้ตัวอย่างมาเราพิมพ์ลักษณะอย่างนี้นะ อย่าง1ก็พิมพ์1ออกมา อย่าง5เนี่ยครับ เห็นไหม อยู่ริม อยู่ตรงขอบครับ พิมพ์1หมดเลยนะ แต่พอเป็นเลข2เนี่ย ขึ้นไป layer บนครับ ถอยไป1ตำแหน่ง และเดินไปหน้า1ตำแหน่งครับ ก็เป็น1บวก1เป็น2เลข3เหมือนกันครับ ถอยไป layer บนนะครับ ซ้าย1ขวา1ลักษณะนี้นะ ตำแหน่งที่2เนี่ย อันนี้เป็นนับไง 0 1ตำแหน่งที่1 0 1ตำแหน่งที่1ใช่ไหมครับ ถอยไป1ถอยไป1ก็คือ มองไป layer บนนะครับ แล้วเอา 0 1ตำแหน่งที่1 0 1อย่างนี้ครับ เอาตัวเลขทางด้าน ซ้ายมือครับ บวกกับตัวเลข ทางด้านบนลักษณะอย่างเงี้ยในตำแหน่งเดียวกันนะครับ อธิบายแล้ว อาจจะงงครับ เดี๋ยวเราไป ดูโค้ด ผมจะอธิบายจากโค้ดเลยนะ วิธีของผมนะ ผมจะสร้างตัวแปรหลังจากรับค่าจำนวน input เข้ามาแล้วนะครับ เนี่ยใส่ในตัวแปร num นะ เดี๋ยวลอง test ดูก็ได้ เห็นไหมครับ หลังจากที่ว่ารับค่าใส่ในตัวแปร num แล้วนะครับ เป็นจำนวนว่าต้องการให้ปริ้นออกมาทั้งหมดกี่ชั้น เก็บในตัวแปร num นะ ผมก็สร้าง array ชื่อว่า table ขึ้นมานะ ใส่ตัวแปร table ไว้นะครับ จากนั้นครับ มันจะเป็น array ที่ว่างใช่ไหมครับ ผมก็จะเติมเลข0ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ เป็น array จัตุรัสครับ มีขนาดไซส์เป็น num สมมติ num เป็น 10 ก็มีขนาด 10คูณ10นะ แล้วใส่เลข0ครบทุกช่องเลย จากนั้นครับ ผมก็ เริ่มคำนวณเพื่อใส่ค่าลงไปใน array นะครับ เพื่อให้เป็น Pascal Triangle นะ วนเลยครับใช้ loop 2 loop ซ้อนกันคือ loop for i และ loop for j ครับ เพราะว่า loop for i คือเราจะวนโดยผ่านไปทีละแถวนะครับ ทีละแถวลักษณะอย่างเงี้ยนะปึ๊บลงไป ส่วน loop for j ก็วนทุกคอลัมน์ ในแต่ละแถวก็วนทุกคอลัมน์ลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นครับเช็คดูครับว่า j เป็นคอลัมน์นะ เราก็เช็คครับว่า มันอยู่ซ้ายสุดหรือขวาสุดไหมนะครับ ถ้าอยู่ซ้ายสุดหรือขวาสุดให้เติมเลข1ลงไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ทำไง ในตำแหน่งที่ ij นะครับ i คือ row j คือคอลัมน์นะ ให้ทำการบวกค่า2ค่าเข้าด้วยกันครับ คือ ย้อนขึ้นไปครับ i ลบ1คือย้อนขึ้นไปแถวบน อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันครับย้อนขึ้นไปแถวบนนะครับ ให้ไปมองที่ j ลบ1นะครับ ให้ไปมองที่ตำแหน่ง j ลบ1นี่ดู อย่างเลข3เนี่ยมองขึ้นไปแถวบนครับ มองขึ้นไปแถวบนนะครับ แถวบนคือแถวนี้นะ j ลบ1ก็คือเลข1ตรงนี้นะครับ และ บวกกับค่า j บวกกับค่าตำแหน่งที่ j ในแถวบน ก็คือเลข2 1บวก2เป็น3เก็บไว้ในตำแหน่งที่ ij ก็คือ ในตำแหน่งเลข3นี้นะครับทำไปเรื่อยๆครับจนครบ ทุกแถวทุกคอลัมน์นะ จากนั้นครับแสดงผลง่ายๆเลยครับ การแสดงผลก็คือการลูปผ่านแต่ละแถวและแต่ละคอลัมน์นะครับ โดยเช็คเงื่อนไขนิดนึงครับ ถ้า อ่านไปครับที ละเซลล์เลยทีละเซลล์ครับ นึกถึง Excel มันก็จะเป็นช่องช่องไปเรื่อยๆเนาะ ก็ถ้า value ครับมีค่ามากกว่า0ให้ปริ้น ค่านั้นออกมาครับ แต่ว่าไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่ครับ พอปริ้นครบทั้งทุกคอลัมน์ในแถวนั้นแล้วครับ โดยปริ้นเฉพาะค่าที่มากกว่าเลข0เนาะ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ด้วยคำสั่งในบรรทัดที่ 25 ครับ จบแล้วครับ สำหรับ Pascal's Triangle ครับ